เพื่อนๆท่านไหนใช้งานแอป Twitter หรือว่าแอป X ในปัจจุบันมาสักพัก แล้วรู้สึกว่าไม่อยากใช้งานบัญชีนี้ต่อ หรือว่าใครโดนทัวร์ลงนะครับ เราก็สามารถปิดใช้บัญชีนั้นแบบชั่วคราวได้ครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันเลยครับสำหรับการปิดใช้งานบัญชี X ชั่วคราวนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน X เลยครับ พอเข้ามาใน X แล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ พอเข้ามาในโปรไฟล์แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จากนั้นให้ไปที่เมนูสุดท้ายเลยนะครับ กดเข้าไปเลยการตั้งค่าตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามาแล้วเราจะเห็นเมนูเพิ่มเติมก็คือ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นพอเข้ามาแล้วให้เราไปต่อที่เมนูบัญชีของคุณนะครับ พอเข้ามาในเมนูบัญชีของคุณแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเมนูสุดท้ายก็คือเมนูปิดการใช้งานบัญชีนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย จากนั้นเราจะอยู่ที่หน้าปิดบัญชีใช้งานนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มปิดการใช้งานที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งการปิดใช้งานตรงนี้เนี่ยจะปิดใช้งานระยะเวลาสูงสุด 30 วันนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นให้เราใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันคำสั่งนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มปิดการใช้งานด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดใช่ปิดการใช้งานนะครับ ตรงนี้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บัญชีของเราก็จะถูกปิดใช้งานแล้วนะครับ คนอื่นก็จะไม่สามารถเข้าดูได้แล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้เรากดที่ปุ่มเข้าใจแล้วได้เลย นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการปิดใช้งานบัญชี X ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะปิดใช้งานสูงสุด 30 วันเลยครับ แต่ถ้าเราอยากเปิดใช้งานก่อนหน้านั้น เราก็สามารถเข้ามาที่ X แล้วก็เข้าสู่ระบบได้นะครับ เข้าสู่ระบบเราก็ใส่ข้อมูลบัญชีของเราได้เลย เบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการปิดใช้งานบัญชี X ชั่วคราวนั่นเองครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ